นี่ตรงมือ มันสั่นตัวนี้ แสบแสบ
กึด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  พังผืดเกาะคุณยาย
เออ กึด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 เลยนะ มักเป็นแขนนี่นะ ไปฉีดยาน่ะเซาปั๊บเลย
นะ ยาแก้ปวด คุณยาย ยาแก้ปวด
ได้เบิดยา ยากิน 20 มื้อ มันก็เป็น 20 มื้อ มันก็เซา 20 มื้อ
ยาฤทธิ์ยาหมดกะเป็นอีก เอาก็ไปฉีดอีก ฉีดไปฉีดมามันลืมยา มันก็บ่เซาแล้วบาด
ใบอดไก่แน่สกลบ่แพง หมอ 400 กว่าบาท แต่ว่าค่าน้ำมันเบิด 800
นี่เส้นน่ะมันอยู่ระหว่างแถวกลางหลังนี่นะ ที่เป็นวิงน่ะ เฮ็ดให้เฮาเป็นวิงน่ะ มันเข้าไปทับกระดูก เส้นมันไปทับกระดูก กินก็กินลงไปโลด ยาแก้วิงน่ะ บ่เซา
จกแต่เอ็นคอตัวเองนะ มันถึงบ่ถึง
บ่ถึงแล้ว เฮ็ดเองบ่ได้เด้ เอ็นคอน่ะ มันต้องผู้อื่นจก เซาละกะลึดกะลึดนี่ เจ็บอยู่ แต่ว่าเจ็บมันมีแฮงนะ มันสบาย มันโล่งนะคุณยาย
ยังสิหลั่งมาหลาย ปะลีเซา ถามแต่ใส่ผู้ใดก็ได้
เซาคุณยาย ยังสิบ่เซา ถ้ามาน่ะเซา ถ้าบ่มาคือบ่เซา นี่ตัวนี้มันเลิก คุณยายเด้อ
นั่นแหละ
มันเลิก
กดเลย
นี่แหละ
กด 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 กด
ลึกเด้ เพราะว่ารอบที่สองมันจังสิ มันฟูขึ้นมา รอบแรกมันทันได้ฟู มันจะเป็นคือกันกับมัน
ตัวนี้บ่ขึ้นแฮงเท่าทางนี้ ทางนี้มันขึ้นแฮง มันเที่ยวแต่ปวดค่ะ
ข้างนี้เนาะ